อกุศลก็คือฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม ทางกาย3อย่างนี้คืออกุศลนะ ท่านกำหนดรู้ให้ได้ว่านี่คืออกุศล ท่านเกิดปัญญาแล้ว
อืม
ทางวาจาการพูดคำพูดโกหกคำพูดเพ้อเจ้อไร้สาระการพูดส่อเสียดการพูดคำหยาบ4อย่างนี้เป็นอกุศล
อืม
นะท่านกำหนดรู้ท่านเกิดปัญญาแล้ว
เออ
3ทางใจความโลภอยากได้ของคนอื่น การคิดประทุษร้ายพยาบาทเขาอะนะและมีความเห็นผิดไม่เชื่อว่าการให้ทานมีผลไม่เชื่อว่าการบูชามีผลไม่เชื่อว่าพ่อแม่มี ไม่เชื่อว่าโลกนี้โลกหน้ามี ไม่เชื่อว่าสัตว์ผุดเกิดขึ้นมีไม่เชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าพวกนี้เป็นอกุศลความคิดที่ไม่ถูกต้องความคิดที่ผิดท่านเข้าใจอย่างนี้เป็นสัมมาทิฏฐิเบื้องต้น เป็นปัญญาเบื้องต้นรู้แล้วนี่คืออกุศลนะต้นเหตุที่ทำให้เราไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามต้นเหตุของทำให้เราเนี่ยไปพูดโกหกพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ ต้นเหตุทำให้เราเนี่ยไปคิดไม่ดี คือความโลภความโกรธความหลงเป็นอกุศลมูลคือรากเหง้าของอกุศล
อืม
ท่านเกิดปัญญาแล้วท่านเข้าใจแล้วเห็นไหมกลับมาที่กุศล
อืม
ท่านก็กำหนดรู้กุศลกุศลคืออะไร กุศลก็คือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามทำตรงกันข้ามก็กายสะอาดแล้วเราไม่พูดโกหกไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้ออันนี้ก็คำพูดของเราสะอาดแล้วเราไม่โลภอยากได้ของเขาเป็นคนที่ไม่คิดพยาบาทใครเลยไม่โกรธเกลียดใคร เรามีความเห็นที่ถูกเชื่อการทำดีทำชั่วมีผล
อืม
นี่คือปัญญาและรากเหง้าของความเป็นกุศล การที่เราจะไม่ไปทำไม่ดีเกิดจากอโลภะอโทสะอโมหะคือเราไม่โลภไม่โกรธไม่หลง
เออ
การฆ่าสัตว์เนี่ยอายุสั้น
คนฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่อายุจะสั้นหน่อยจ้ะ
อายุสั้นมนุษย์เราเป็นสัตว์นะเป็นผู้ยังติดอยู่เรียกว่าสัตว์พระเจ้าบอกว่าลักทรัพย์เอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้จะเป็นเหตุให้เราเนี่ยเสื่อมทรัพย์ เก็บเงินไม่อยู่ การประพฤติผิดในกามทำให้ สร้างศัตรูให้กับตัวเองก่อเวรด้วยศัตรู
อืม
ประพฤติผิดในกามสมมติว่าเราไปนอกใจภรรยาศัตรูกับภรรยาเรานี่แหละ
ใช่
อืม
ใช่ไหมเราไปนอกใจสามีศัตรูกับสามีคนใกล้ตัวเริ่มจากคนใกล้ตัวก่อนถามว่าญาติพี่น้องเขาชอบไหมไม่ชอบก็เป็นศัตรูพระเจ้าต้องบอกว่าประพฤติผิดในกามก่อเวรด้วยศัตรู การพูดโกหกเนี่ยจะเป็นเหตุปัจจัยทำให้ถูกใส่ร้ายใส่ความ
อืม
ส่วนคนที่พูดยุยงให้คนแตกกันพูดส่อเสียดอะเอาเรื่องฝ่ายนี้ไปบอกฝ่ายนู้นเอาเรื่องฝ่ายนู้นไปบอกฝ่ายนี้เขาไม่ได้ทำแล้วเราไปเอาเรื่องของเขามาพูดอันนั้นผิด
ผิด
แตกจากมิตรคือไม่มีใครคบหาเราส่วนการพูดคำหยาบคำที่เราพูดไปแล้วคนอื่นเสียใจทุกข์ใจด่าเขาแรงๆพูดให้เขาเจ็บใจ ก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้เราเนี่ยได้ยินได้ฟังเสียงที่ไม่น่าพอใจ ส่วนการพูดเพ้อเจ้อไร้สาระวิบากกรรมก็คำพูดไม่น่าเชื่อถือส่วนความโลภคิดโลภเนี่ยมันก็เป็นเหตุปัจจัยไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามการพยาบาทก็เหมือนกันเรามีพยาบาทก็ไปฆ่าเขา ไปทำร้ายเขาความเห็นผิดก็เหมือนกันพอท่านบอกว่าท่านไม่ฆ่าสัตว์ สติปัฏฐานสี่จิตของท่านตั้งมั่น
อืม
เกิดสัมมาประธานสี่เป็นความเพียรของท่าน เกิดอิทธิบาทสี่เกิดจากจิตที่ท่านพยายามที่จะไม่ไปเบียดเบียนใคร เกิดอินทรีย์ห้า
อืม
พละห้ากำลังที่ท่านละไอความชั่วร้ายนี้ได้ เกิดโพชฌงค์เจ็ดเกิดปัญญาความรู้ว่าถ้าไปฆ่าคนอื่นก็เป็นทุกข์ ปัญญาสัมโพชฌงค์เจ็ดแล้วเกิดอริยมรรคมีองค์แปดทั้ง8องค์พร้อมกัน เพราะว่าท่านไม่ได้ไปเบียดเบียนไม่ได้อะไรใครนี่คือทางหลุดพ้นเลย พอท่านศรัทธาท่านก็แยบคายท่านรู้แล้วคือกุศลอกุศล เมื่อแยบคายท่านจะมีสติสัมปชัญญะ ท่านมีสติแล้วศีลบริบูรณ์ท่านต้องปฏิบัติไหมไม่มีคนปฏิบัติมันเกิดเองสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจกายวาจาใจสะอาดเป็นสติปัฏฐานสี่เป็นสัมโพชฌงค์เกิดวิชชาวิมุตติไปแล้วมันหลุดพ้นจากอกุศลไปแล้วใครปฏิบัติมันไม่มีตัวตนปฏิบัติมันเป็นความรู้ที่เข้าใจถูกต้องตั้งแต่แรกเราสะอาดเนี่ยช่วงเนี้ย1 ชั่วโมงเนี่ยแป๊บเดียวชั่วโมงแล้ว
อ่าชั่ว
อ่ะชั่วโมงหนึ่งแล้วเหรอ
เห็นไหม
อ่าชั่วโมงเลยเหรอ
เรารักษาศีล1 ชั่วโมงโดยที่เราไม่ต้องไปรักษาเลย
อืม
เห็นไหมพระเจ้าถึงบอกว่าแค่เศษดินปลายเล็บที่จะเข้าใจ
เออเศษดินไฟเล็บที่จะเข้าใจ